ทักทายสบายดีข้าวเปียกเฮาแล้วเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องต้มกินเอง นี่ก็ของบ่าวเขียวเด้อพี่น้อง อันนี้ของกับเต๋อป่วน เอ้ย
อืม
สบายดีพี่น้องทุกคน
ข้าวเปียกน้องก๊อฟเลย
ทำกินเองเด้อพี่น้อง อันบ่แซ่บคืออยู่ฮ้านปานใดดอกเพราะว่าประหยัดเครื่องเฮา อยากแฮงก็เลยเฮ็ดกินเองพี่น้อง กระดูก งัว ใส่เนื้อหมู ผักกับบ่มีมื้อนี้ มายั่วๆพี่น้อง
ลูกห้าวเด้
หืม
ห้าวเด้บอ ลูกห้าวเด้บอ
เอ๊ะเอา
ห้าว ดู ดูห้าว ตรงไหนหมูห้าวหน่อย
อืม
ยังต้องการดูเอ้พี่น้องเอ้ย บ่ได้คือถามหา
จิ้ม
ค่ะ มักสมจิต
สะสุไก่
แตงกินนี่เพราะ
อืม
แตงกิน
กิน กินบ่นี่
มักนาว
อืมกินมุม
มักเล่น
ฮะ
มักเล่น
มุม
ฮะ แม่หนักแน่นาว
โซไก่
มักนาวเบ๊ะมักนาว มักเย็นบ่แม่
มักเล่น
อืมเห็น
แพ้ปลาลุง
ขาหมูแล้วขาหมู
แซ่บบ่ หืม โรงเรียนก็บ่ไป <laughs>
3 ปีปลายยังเข้านะกับปีหน้ายังเข้า ปีหน้าเพิ่นก็3 ปี 3 ปีปลาย
พ่อม่วงนางเนาะ ม่วง
ใช่บ่ครับ
อ่ะสุดน้ำเลย
มันควรเพาะ
เปื้อนทาสีใบไม้ <coughs> ไม้สีซื่อๆบ่ได้เปื้อนดอก
พ่อพาจีหมูแบะ
ส่ง อืม
พาจีหมูเลย
อืมอืม
เห็นตัวแรกพอเห็นตัวแรกบ่
เห็นตอนแล้ว
เห็น โอ้ต้องหน่วยพอ
อืมกิน
ต้องหน่วย ต้องหน่วยปตด
โซ่พี่น้องในแม่กินตอนน่ะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งต่อต่อต่อหน่วย
อืม
ต่อต่อหน่วย ต่อต่อหน่วย
มันซ่อนบ่มันซอยบ่อันนั้น
ไอ้ของ
ไปจับไปจับ เพื่อมันพอตั้งให้ ไปจับไปจับ
มะนาวพ่อเทมะนาว
อ่ะขอให้
ทำ มะนาวแม่เห็นลูก แม่
ดูว่านายกินบ่ได้อาสีมัน สีมันแท้
แม่เอามะนาว
แต่แบบนาว
แม่ให้แบบนาว มันกลัวบ่แม่
อืม
มะนาวบ่แม่
มักเล่น ใครว่ามักนาว
มักเล่นบ่
อืมมักเล่น
มาปูมาบ่
อืม ฮะ บ่ได้ไปตลาดมันมีผักตับนะ
โซโซ
ก็จะเยอะเหรอ
โซ คนขี้ดื้อ
อืมอย่างแบบนี้
จักนี่บ่แม่
เอามาตื้ม
นี่บ่แม่ ตัวหาแล้ว ตัวหา ตัวหาแล้ว หาแล้วตัวเรา ตัวหาแล้วพ่อ ตัวเรานะตัวใหม่เลยพ่อ ตัวเราตัวใหม่เลยพ่อ
โซ โอ้ไก่เนี่ยจับต้มกินซะบ่หลายแฮะ งมนะ ไปใช้ ไล่ไก่ เอามาพอแล้วอย่าอะไรมัน โต
เก็บมาซื่อๆเผ็ดบ่กิน เออโอ้ย
เอาแล้ว
งับได้ เลยแม่
เอาแล้ว
มันคือบ่แม่
มักเล่นมักเล่น
เย็นบ่แม่
อืม มันนัวไปเนาะ
มันนัวแซ่บ
เขาบอกบอกอีกหมอบอกว่า
พอแล้ว อิ่ม
มาเดี๋ยว
แกงปลาดุกโซ่พี่น้อง
ลูกปลาลูกปลา ลูกปลาลูกปลา ลูกปลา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 
มันสิตกได้อ้ายเอ้ยตกแต่บ่มีลูก เผ็ดนะ เผ็ด กินพริกเผ็ดได้กินพริกได้
ไปจ้าโม่แม่บ่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
มันน่าโม่แม่พ่อ
มันส้มอันนี้ครับ
ส้มพ่อ
อืม
หน้า
พอแหละบ่ใส่เก็บเมียน โอเค
พ่อ พ่อ
โอ้เหี่ยเบิดเลยนี่ กินดีอิ่มเลยนี่เนาะ อย่าแต่พ่อบ่ได้กินตัวนะกินตัวนั้นข้าวใหญ่ พ่อเฒ่าล่ะ มับ แซ่บบ่
แซ่บ
เนี่ย <laughs> ได้ตอนเด้ ได้เนื้อเด้เอามือเอาบวงตักบ่มือคนไหมเอาบวงตักนั่น คอยให้เด้อ จึ๊บมา
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณที่เบิ่งจนจบคลิปแล้วก็
บ๊ายบาย
ที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้า คลิปนี้ก็ว่าสบายดี
สบายดี พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ